จัดการอาการไหล่ติดเนี่ยนะ ไหล่ติดหรือไหล่ยึดเนี่ยนะมาดูใกล้ๆนะจับอย่างนี้นะ จับไปที่ขอบสะบักนะดูดูให้ดีนะฝั่งนี้ก็ประคองที่สะบักเนี่ยเราขยับดูอย่างเงี้ยจับสะบักเนี่ยสะบักอยู่ตรงนี้ มาดูใกล้ๆนี่ เนี่ยขยับดูสะบักขยับอย่างเงี้ยเห็นไหม เมื่อเมื่อเราเจอขอบสะบักเราก็ใช้สี่นิ้วเราช้อนขอบสะบักขึ้นอย่างเงี้ย นะ ค่อยๆหมุนนะหมุนนิดเดียวหมุนไปทิศทางการเชียงอย่างเดียว นะ หมุนนิดเดียวเห็นไหมหมุนก็นิดเดียวเองไม่ต้องเยอะ ค่อยๆหมุนมือมือขวาเราผลักมือซ้ายแล้วก็หย่อน หมุนไปหมุนมานะนิดเดียว แล้วก็กดลงไปกว้างขึ้นเรื่อยๆนะโยกตัว นะตัวเราก็โยกตามเนี่ยนะมันจะค่อยๆกว้างขึ้นนะไม่ใช่กว้างแต่แรก นะกว้างอย่างเงี้ย ท่านี้สบายมากนะครับคลายสะบัก นะ กว้างเจ็บไหม สบายเลยนี่หมุน หมุน เนี่ยมือเราก็ เห็นไหม ง่ายๆเบาๆลองทำดูนะครับ